เนื่องจากผู้ปฏิบัติอาจจะต้องกลับไปอยู่ที่บ้านและมีกิจการงานมากอยากจะขอให้ท่านคุณอาจารย์ช่วยแนะนำเคล็ดการปฏิบัติอย่างย่อๆถ้าในกรณีที่ปฏิบัติทั้ง16ขั้นไม่ได้เนี่ย เมื่ออยู่บ้านขั้นไหนบ้างที่จำเป็นหมวดไหนบ้างที่จำเป็น
ว่ายังไงคนฟัง แม้ทำไมในไมโครโฟนนั้นมันฟังยาก ไหนว่าใหม่สิ
ถ้าไม่สามารถปฏิบัติ
แต่ช้าๆแต่มันเป็นพูดช้าๆเลย
ได้ทั้ง 16 ขั้น กับถ้าไม่สามารถปฏิบัติได้ทั้ง16ขั้น ควรที่จะให้ความสำคัญกับหมวดไหนหรือขั้นไหนเมื่อกลับไปบ้านแล้วจะได้ฝึกฝนในขั้นนั้นหรือหมวดนั้นให้มากๆจะมีการแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับ เคล็ด การปฏิบัติอย่างนี้อย่างไรครับ
คำถามอย่างนี้ <laughs> มันตอบยากมันเกี่ยวกัน มากมายวง เกี่ยวข้องกันกว้างขวาง ปฏิบัติ ในที่ปฏิบัติกับกลับไปปฏิบัติที่บ้าน มันก็มีปัญหามาตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าปฏิบัติที่บ้านจะปฏิบัติสักเท่าไร ปฏิบัติที่ในป่าจะปฏิบัติสักเท่าไร สามารถปฏิบัติได้สักเท่าไรก็จัดทำให้มันเหมาะสม ถ้าในกรณีที่มันปกติดีไม่มีตัณหาไม่มีอะไรชักนำนี่ ก็ว่า ปฏิบัติ ในป่า ได้ไม่ถึงที่สุดก็ไปปฏิบัติ ต่อไปที่บ้าน เพราะในป่าเราอยู่กันเวลาเล็กน้อย เพียงแต่รู้วิธีปฏิบัติ ก็ถมไปแล้ว แล้วปฏิบัติไม่เสร็จปฏิบัติไม่ทันก็ไปกลับไปปฏิบัติต่อที่บ้าน มันก็นี่ เป็นหลักทั่วไป พูดกับฝรั่งก็พูดอย่างนี้ชั่ว10 วัน คุณเรียนไม่หมดปฏิบัติไม่หมดแล้วคุณกลับไปบ้านคุณก็ปฏิบัติต่อไป เรื่อยไป ถ้าไม่ทันอีกปีหน้ามาใหม่ ให้มันมีการปฏิบัติชนิดที่ ดีขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มันพูดไม่ได้โดยเจาะจงบางอย่างมันปฏิบัติที่บ้านสะดวกบางอย่างมันก็ไม่สะดวก แต่ว่าปรับปรุงให้มันปฏิบัติได้เท่าที่จะได้ ทีนี้ก็มาพูดถึงว่าชาวบ้าน กับชาวป่า ถ้าเป็นฤาษีมุนีชีไพรอยู่ในป่าเวลาทั้งหมด มันอุทิศให้ได้ อย่างนี้มันก็มีแผนการปฏิบัติละเอียดละเอียดทุกขั้นทุกตอนทุกแง่ทุกมุมไปเลย แต่ถ้าเป็นชาวบ้าน มีธุระการงานตามบ้านเรือนอยู่มันทำอย่างนั้นไม่ได้ มันก็รวบรัด ปฏิบัติ เท่าที่เหมาะสม ดังนั้นในอานาปานสติ3หมวดนั้น <laughs> มันก็ปฏิบัติหมวดที่4โดยเฉพาะ ปฏิบัติหมวดที่1พอเป็นพื้นฐานพอเป็น ปัจจัยสำหรับทำจิตเป็นสมาธิบ้างเท่านั้นก็พอ ไม่ต้องถึงกับเต็มขั้นของทั้งหมดของหมวดที่1หมวดที่2หมวดที่3จะเว้นเสียก็ได้ไปปฏิบัติหมวดที่4เพ่งดูอนิจจังทุกขังอนัตตาไปตามลำดับตามลำดับ อย่างนี้ทำได้ จะทำได้แม้ที่บ้าน ทำได้แม้ที่ออฟฟิศที่ทำการงาน ศึกษาเข้าใจเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นพื้นฐาน แล้วก็ไปเห็นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น โดยวิธี ที่เรียกว่าจะลัดที่สุด ก็ได้ คือให้เห็นก้าวตาก้าวตานะ มันสะดวกมันง่ายมันไม่รุงรังมันไม่ยุ่งยากมันรวบรัด จะทำได้แม้ที่ออฟฟิศ มีเวลาสักหน่อยหนึ่งก็คิด ทำได้ หรือเวลาที่มันมีการงานทำการงานอยู่ ยุ่งยากขึ้นมาในตัวการงานนั้นมันก็แก้ไขได้โดยการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันเลยเป็นการทำการงานพร้อมกันไปเลย แทนที่จะเป็นการปฏิบัติเมื่อทำการงานมันกลายเป็นว่าเอามาใช้ทำการงานเสียเลย เป็นตัวทำการงานเสียเลย ปฏิบัติผิดพลาดก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ปฏิบัติถูกต้องสำเร็จก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อย่างนี้ก็ดีมาก เพื่อนผมคิดว่าตอบไม่ได้แล้วว่าที่บ้านดีหรือในป่าดี แต่ว่าที่แน่นอนที่สุดก็ว่าเลือกให้มันพอเหมาะพอสม ว่าจะปฏิบัติที่บ้านอย่างไรเท่าไรปฏิบัติในป่าอย่างไรเท่าไร นั่นขอให้ผู้ที่ว่าจะต้องกลับไปบ้านไปทำหน้าที่การงาน แล้วก็ไปปรับปรุงที่เรียกว่าประยุกต์กับมันให้พอเหมาะสมว่า จะทำได้เท่าไร เพราะมันปฏิบัติได้ทุกอิริยาบถจริงๆเมื่อเดินเมื่อยืนเมื่อนั่งเมื่อนอนเมื่อรับประทานอาหารเมื่ออาบน้ำเมื่อ ถ่ายจาระถ่ายปัสสาวะมันปฏิบัติได้นั้น ถ้าฉลาดในการปรับปรุงให้เหมาะสมมันเป็นการปฏิบัติตลอดเวลา เมื่อรับอารมณ์ร้ายก็ปฏิบัติได้เมื่อรับอารมณ์ดีก็ปฏิบัติได้แต่ถ้ามันโง่มันไม่ได้มันไม่ได้ทั้งสองทุกอย่างเลย ถ้ามันทำด้วยความฉลาดสุขุมประณีตและมันปฏิบัติได้ไปทุกอย่าง มันคงที่ไว้ที่อย่าดีใจเสียใจอย่าโกรธอย่าให้มันเร็วนะ มีความปกติไว้เรื่อยๆมันจะปฏิบัติได้ที่เรียกว่าทุกอิริยาบถทุกอิริยาบถทุกอิริยาบถ ในชั้นนี้ ไม่เข้าใจเอาก็ไปลองดูไปลองดู เพราะมันยังไม่ตายนี่ ลองดูมันจะปฏิบัติได้กี่มากน้อยกี่มากน้อยก็ค่อยรู้เองก็ค่อยรู้เอง ต่อไปข้างหน้า แต่ว่าถ้ากล่าวโดย หลักที่เขามีกันมา แต่โบราณนะเขาก็จัดเวลา ที่จะปฏิบัติธรรมะนี่ไว้เป็นส่วนๆเช่น วันปฏิบัติธรรมะวันพระวันอะไรที่วันจะปฏิบัติธรรมะก็ปฏิบัติ วันทำการงานก็ทำการงาน จัดให้มันเป็นรูปไม่ขัดเข้ารูปกันไม่ขัดขวางกัน แม้ในวันหนึ่งเราก็แบ่งให้เป็นเวลาปฏิบัติธรรมะสักจำนวนหนึ่งทำการงานสัก จำนวนหนึ่งบริหารอะไรอะไรสักอีกจำนวนหนึ่งเพราะมันต้องทำหลายอย่าง เวลาที่ หัวรุ่งอย่างนี้แหละหัวรุ่งอย่างที่กำลังมีอยู่นี่ ใช้เป็นเวลาปฏิบัติธรรมะแม้ที่บ้านก็ได้ หรือเวลาก่อนนอนเขานอนกันหมดแล้วเราก็ปฏิบัติได้ถ้า เรามีอิสระที่จะทำได้ สรุปความว่ามันอยู่ที่เราจะจัดเวลากันให้เหมาะสม เตรียมไปสำหรับปฏิบัติ ต่อ เตรียมไปสำหรับปฏิบัติต่อที่บ้านตั้งแต่เดี๋ยวนี้ จบคอร์สปฏิบัติ ที่วัดก็เตรียม หัวเงื่อนหัวต่อไปปฏิบัติต่อที่บ้าน เพราะมันแยกได้เป็นเรื่อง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 ไป เรื่องไหนแล้วเรื่องไหนยังไม่เสร็จ ก็ปฏิบัติต่อให้มันถูกเรื่อง มันจะสอนมันเองมันจะบอกในตัวมันเองว่า จะทำอย่างไร โดยเฉพาะอานาปานสตินี่ มันจะแสดงผล หรือมันจะวัดผล ให้เห็นอยู่ในตัวเอง เราคอยสังเกตดูให้ดีๆก็เสริมต่อไป ไปตามลำดับไปตามลำดับ ไอ้ที่มันสอนเองแหละระวังให้ดีดีดีที่สุดกว่าใครสอน มันสอนมันเองตัวการปฏิบัติมันสอนมันเอง ให้ได้ความรู้ใหม่ๆออกมาเองว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป นี่ดีกว่าคนสอน การปฏิบัติมันบอกให้เองมันได้ให้เองมันแสดงให้มัน เห็นเองว่าควรทำอย่างไรต่อไป นี่เป็นหลัก สำคัญที่สุด การปฏิบัติธรรมนั้น ตัวการปฏิบัติมันสอนเองสอนเองยิ่งกว่าครูอาจารย์สอน